สวยไฉไลยิ่งกว่าอะไรทั้งสิ้น สวัสดีค่ะมิสแกรนด์สุพรรณบุรีนั่นเอง
สวัสดีค่ะ แพร ค่ะ สวัสดีค่ะ แพรกนกพรนุตตโยธินมิสแกรนด์สุพรรณบุรีค่ะ
ว้าววันนี้ต้องบอกว่ามาในชุดของ
แม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นั่นเองค่ะ เป็นคอนเซปต์ของสุพรรณบุรีปีนี้เลย
อืม
ตั้งแต่ final แล้วนะคะ ทุกคนก็จะเห็นได้ตั้งแต่รอบ final จังหวัดเนาะว่าจะมีแม่พึ่งเข้ามาร่วมด้วยนะคะในทีมงาน เลยเลือกที่จะเอาแม่พึ่งเนี่ยมาเข้ากองวันนี้เป็นสิริมงคลให้ตัวเองนะคะ
อืม
เรียกว่าเป็นสิ่งที่จะมาช่วยโชนแสงให้แพรนั่นเอง
อ่า
จะได้แบบรุ่งโรจน์เหมือนแม่พึ่งนะคะทุกคนแล้วก็แบบเรียกเอามาทั้งหมดเลยแม้ทรงผมหน้านะคะชุดทุกอย่าง
character ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างจริง ๆ วันนี้เรียก ขออัญเชิญองค์แม่พึ่งนะคะ ลงที่ตัวหนูแล้วเรียบร้อยค่ะวันนี้
วันนี้ มีการเตรียมพร้อมอย่างไรบ้างกับการเริ่มเก็บตัววันนี้จะ 29 วันทั้งหมด
อา อย่างแรกนะคะที่เราต้องเตรียมคือเรื่องเสื้อผ้านะคะคุณแม่ก็คือกระโปรงกระเป๋าเสื้อผ้าทั้งหมดนะคะหรือว่ารวมไปถึงชุดต่างๆ
อืม
ที่เราจะต้องใช้ในแต่ละรอบอะค่ะ
อืม ครับ
ก็คือเรียกได้ว่า เกือบจะ100%เต็มแล้วนะคะก็คือจะมีเหลือแค่ชุดบางชุดที่อาจจะดูใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องใช้เวลากันหน่อยนะคะแต่ว่าชุดมันก็ใช้ช่วงวันท้ายๆนะคะเราก็จะไม่ตื่นเต้นเท่าไรเพราะว่ามันก็เกือบจะ100%ทั้งหมดแล้วนะคะในส่วนของตัวแพรเองนั้นนะคะเรียกได้ว่าเกินร้อยแล้วตอนนี้ใช่
อืม ว้า
เกินร้อยมากๆไม่ว่าจะเป็น energy นะคะหรือว่าทุกอย่างที่เราจะต้องนำมาใช้ในกองค่ะก็คือพร้อมมากๆไม่ว่าบอสจะให้ทำอะไรนะคะแพรก็จะพร้อมทำให้บอสตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเลยค่ะ
อืม ได้เลยวันนี้มีแฟนคลับชาวด้อมมาด้วยอยากให้ขอบคุณก่อน
ค่ะค่ะก็คือวันนี้อยากขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่มาหากันบางคนคือเอาของเอาขนมอะไรมาให้แบบน่ารักมากเลยนะคะก็คืออยากขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วเพราะว่าแบบปีนี้เป็นปีแรกด้วยตอนแรกก็คือตื่นเต้นว่าแบบจะมีใครมาหาบ้างไหมจะมีคนมาถ่ายรูปหรือเปล่าพอมีแล้วก็รู้สึกแบบดีใจจริงๆนะคะแล้วก็อยากขอบคุณมากจริงๆแล้วก็ยังไม่อยากให้ทิ้งกันไปไหนนะคะยังเหลืออีก26วันหลังจากนี้นะคะเราจะต้องอยู่ด้วยกันนะคะอยู่เป็นกำลังใจให้แพรก่อนนะแล้วก็ร่วมกันนะคะช่วยทำกิจกรรมในกองมิสแกรนด์ไทยแลนด์ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์รูปต่างๆนะคะ
อืม
MGT 67 นะคะไปสามารถไปช่วยกันกดไลค์กดแชร์ได้มิสแกรนด์สุพรรณบุรีนะคะ
ได้เลยขอบคุณน้องแพรมิสแกรนด์สุพรรณบุรีค่ะคุณผู้ชมฮะนี่คือมิสแกรนด์สุพรรณบุรีของเราน้องแพรนั่นเองฮะส่งกำลังใจให้น้องเขาด้วยนะฮะวันนี้มาในรูปของ
ขอบคุณค่ะคุณแม่
นี่เลยแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์มาเต็มเลยค่ะคุณผู้ชมนี่เลย